ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการใช้งานหัวออโต้คาร์บอนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่ามีหัวข้ออะไรบ้างนะครับ ขั้นแรกครับ กด Set House Clock ครับ คือการตั้งเวลาภูมิภาคนะครับ Set Clock ครับ คือการตั้งค่าเวลาปัจจุบันครับ Set Washing Time ครับ คือการตั้งเวลาการล้างสารกรองนะครับ สี่ ครับ Set Rinse Day ครับ คือการกำหนดค่าวันล้างครับ ห้า ครับ Set Repeat Washing ครับ คือการล้างซ้ำครับ หก ครับ Set Backwash ครับ คือการล้างกลับเพื่อให้ตะกอนสิ่งสกปรกจากด้านล่างครับ ลอยขึ้นด้านบนและไหลออกจากทางรูน้ำทิ้งครับ Set Fast Rinse ครับ คือการล้างเร็วนะครับ การล้างสิ่งสกปรกอย่างรวดเร็วแบบละเอียดครับ สวัสดีครับ ต่อไปคือการกดเซตการทำงานของหัวออโต้คาร์บอนนะครับ
ผม
Set House Clock ครับ
ยี่สิบห้าบาท
ไว้ที่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ต่อไปครับ Set Clock ครับ คือการตั้งเวลาปัจจุบันครับ ตอนนี้บ่ายสองเจ็ดนาที เราก็ตั้งไว้เลย ต่อไปครับ Set Washing Time ครับ คือการตั้งเวลาการล้างสารกรองครับ กดต่อไป โดยปกติเราจะตั้งการล้างสารกรองไว้ที่ตีสองนะครับ ต่อไปครับ Set Rinse Day ครับ คือการกำหนดวันล้างสารกรองนะครับ ว่ากี่วันล้างหนึ่งครั้งนะครับ ปกติเราจะตั้งไว้ที่สามวันล้างหนึ่งครั้งนะครับ สามวันครับ ต่อไปครับ Set Repeat Washing ครับ คือการล้างซ้ำนะครับ
เท่าไหร่นะ
ปกติเราจะล้างซ้ำแค่หนึ่งครั้งนะครับ เราก็ตั้งไว้หนึ่งครั้งครับ Set Backwash ครับ คือการล้างกลับครับ เพื่อให้ตะกอนสิ่งสกปรกจากด้านล่างลอยขึ้นด้านบนนะครับ เราก็กด เราจะใช้เวลาในการล้างกลับประมาณ สิบ นาทีนะครับ เราตั้งไว้ สิบ นาทีนะครับ สิบ นาทีแล้วกดเซตหัวข้อต่อไปครับ Set Fast Rinse ครับ คือการล้างเร็วนะครับ ปกติเราจะตั้งไว้ที่ สิบ นาทีเหมือนกันนะครับ สิบ นาทีครับ ครับ ต่อไปขั้นตอนการล้างสารกรองนะครับ ขั้นตอนแรกครับ ปิดวาล์วน้ำที่จะเข้าไปถังสองนะครับ ปิดเลยปึ๊บแล้วเราก็จะมากดตั้ง set clock ครับ เวลาปัจจุบันให้เราเซตเวลาหลอกนะครับ เป็นห้าทุ่ม ห้าสิบแปดนะครับ ห้าสิบแปดนะครับ เซตเลย แล้วต่อไปก็มากด set washing time นะครับ เวลาที่เราจะตั้งล้างสารกรองนะครับ ให้เซตหลอกเป็นเที่ยงคืนหนึ่งนาทีนะครับ อันนี้เที่ยงคืนหนึ่งนาที เรากด set set วันหลอกนะครับ ปกติเราจะตั้งไว้สามวันนะครับ อันนี้เราเซตหลอกให้เป็นหนึ่งวันนะครับ เพื่อจะทำการล้างได้ทันทีนะครับ เราเซตหนึ่งวัน อ่า set repeat washing ครับ คือการล้างซ้ำนะครับ ให้เราล้างซ้ำหนึ่งรอบนะครับ อีกหนึ่งรอบนะครับ ต่อไปครับ set backwash ครับ ปกติเราจะให้เอ่อตั้ง ล้างไว้สิบนาทีนะครับ แต่นี้เราจะตั้งหลอกไว้แค่หนึ่งนาทีนะครับ แค่หนึ่งนาทีพอนะครับ เพื่อ ทำให้ดูนะครับ ต่อไปครับ set fast rinse ครับ ปกติเราก็จะตั้งไว้สิบนาทีเหมือนกันนะครับ ในการล้างเร็วนะครับ แต่นี้เราทำให้ดูก็แค่หนึ่งนาทีพอครับ ปึ๊บ หมดแล้วครับ เดี๋ยวเรามารอดูการทำงานของเครื่องครับ เมื่อถึงเวลาครับ ครับ เมื่อกี้เราตั้งไว้ที่ตั้งเวลาหลอกไว้ที่เที่ยงคืนหนึ่งนาทีนะครับ เพื่อให้ หัวออโต้ทำงานนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการทำงานกันครับ เครื่องทำงานแล้วครับ จะขึ้นมอเตอร์ running นะครับ นี่แสดงว่าเครื่องกำลังทำงานอยู่ ทำการล้าง กลับนะครับ นี่ครับ แล้วมันจะขึ้นว่าล้างเอ่อ backwash นะครับ คือการล้างกลับนะครับ นี่เวลานับถอยหลังครับ ปกติจะเป็นสิบนาทีนะครับ แต่นี้เราทำให้ดูแค่หนึ่งนาที เมื่อ fast rinse แล้วนะครับ ให้เราไปสังเกต ดูที่น้ำนะครับ ว่าน้ำใสหรือไม่นะครับ ถ้าเกิดน้ำยังเป็นสีดำนะครับ หรือว่ามีตะกอนอยู่ให้ทำการล้างซ้ำอีกหนึ่งรอบนะครับ นี่ อันนี้คือ fast rinse นะครับ คือการล้างเร็วนะครับ
ไปถ่ายตรงที่ไอ้รูนั้นน้ำทิ้งให้ไปสังเกตตรงที่รูน้ำทิ้ง จะมีน้ำไหลผ่าน
นี่ ให้เรามาสังเกตดูที่รูน้ำทิ้งปกติเราจะต่อท่อออกมานะครับ น้ำทิ้งให้สังเกตดูท่อนี้นะครับ ว่าน้ำใสหรือยังนะครับ เมื่อเราสังเกตว่าน้ำทิ้งใสแล้วนะครับ ก็คือเป็นการเสร็จสิ้นนะครับ
จัด
เป็นการล้างหัวคาร์บอนเสร็จสิ้นนะครับ
ต่อไปเราทำการล้าง หัว เรซิน ไม่ต้อง เฮ้ยไม่ก็
นี่คือการล้างซ้ำที่เราตั้งไว้นะครับ
ไม่ต้อง
อ่า เมื่อน้ำค่าน้ำได้แล้วนะครับ เป็นใสแล้ว อ่า หลังจากเสร็จสิ้นให้เราทำการตั้งค่าหัวออโต้ให้กลับเป็นปกตินะครับ คือ ล้างช่วงเวลาตีสองครับ แล้วก็ล้างทุกสามวันหนึ่งครั้งนะครับ
เวลา
เป็นเวลาปกตินะครับ ขอบคุณครับ